เลิกเลยโอ้ย กินยาก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับชมช่องปู่ผ่องย่าพา
ต้องลุยน้ำเลย
family นะคะ วันนี้พามาชมข้าวนะคะ อยู่นาห้วยลึกนะคะ พี่นางเอกซอง
ลงเด็ดเอาดีละ
นางเอกซอง
จะเกิดแม่น
บอ เอาไปเห็ดหยัง
หาไปกิน กับปน
เลิกแท้พอลงดอก
เออมันบ่ได้เลิกดอกน้ำ
อืม
ย่างกับย่างแอว เจ้าเดียว
ของผู้ใดเฮ็ดเทิงๆนี่มึงเสือบ่
อืม
มึงเสือกับภาษาดำเอาเทิงๆนี่
อืม เอาดำ
เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งอันยาผ้าเฮ็ดกับปลาอ่อนเด้อค่ะหวานนะคะเราแบ่งทำส่วนหนึ่งนะคะ
อืมไปบ้าน
หน้าหวาน
โอ้ยจะอ่อนซ่อน
เดี๋ยวให้อันยาผ้านางเศร้าเมื่อยกัน
เออต้องไงก่อนโอ้ยไงโอ้เอา
เพิ่งมาถึงก็เหนื่อยแล้วนะคะยังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะนี่ มาดูข้าว
เกี่ยวกับ เหล่าเหล่า เขาท่านได้ลมบ้า ไอ้หำหลามันไล่ละหาลอยนี่ รถเกี่ยวคน
ต่อคิวไว้แล้ว
พอใส่ว่า
อืมไปไปหาไว้
เรา เราเกี่ยวอัน ห้องแม่แหลมละ สามลายได้เขาจะสอบมาสามสิบกว่าสอบ โอ้
ต่อคิวไว้
ลายละหาลอยตัวละสามลายมันเอาพันหาว่าซั่น แม่นบ่
อืม
ลายละหาลอย
ไป จอดรถไว้ตรงนี้นะคะ จะเดินลงไปดูข้าว ข้าวหวานหน้าหวาน ในส่วนของย่าพากับป้าอ่อนที่ทำ เดี๋ยวเราก็จะไปหาหน่อไม้นะคะเผื่อมีเผื่อได้แกงเที่ยง หน่อไร่นะคะ อันเด้บัวโป่งละเบ้ บัวแบ้ อู้อู้อู้
ไอ้บัวแดง
บัวแดง
เลิกจะได้หนิ
เออเลิกแล้วไป
ทางมันนี่
นี่นาเราอยู่ฝั่งนี้
นี่ก็ข้าวเหนียว ข้าวดำ
โอ้เป็นตะเกียวคักเถอะวะ แมงมันเป็นตะหลายแท้ นาดำของเสือ
หน้าดำหนาบ่มี
เสือกับภาษาทำ
ลาวลาว
ลงทุนเยอะเพิ่นกระจ้างเนาะ
เหนียว
อุ้ยเบิ่งเนี่ยค่ะ
ลึกเนาะ
งามคักเด้อคุณอะ
ว่างเขา
ห่วงเขางามคักงามคัก
กินเขาเขาเอียงคน เขาอีลาว
เขากลางบ่นี่
เขาอีหยัง ให้เอาเหลือคือ เขากลางมันมีดีเขาว่า
ใส่ใส่ให้ได้ของตัวเฮาน่ะ
นี่ นี่แหละนี่
สี่แถวบ่ แถวที่หนึ่งอันนี้ บ้าอันนี้หน้าวานหรือหน้าดำนี่เว้ย
เออหน้าวานนี่
วานบ่อันนี้
นี่แล้วฮักปะอ่อน ที่เจ๊มันอันนี้นั่น คือจังหน้าดำแหละมันห่างเนาะเออ
เอออยู่มุมมันเลยงาม ยังซุ่มๆอยู่เลย
เขากลางอันนี้มันคือเขาก็ขอน
อ่า โอเคอยู่งามอยู่ หน้าวานก็ได้
งามมันเนาะปุ๋ยแค่สองเชือก หน้าวานนี่
อันนี้เขายังอันนี้
เขาหน้าวานผม หนึ่งสอง
เขาเจ้าบ่อันนี้
สามสามให้นี่ ชุดเลย
สรุปว่าสามแถวบ่
เออสามแถวเขาเนี่ยเหนียว จัดไต่ตั้งเขาเจ้า
ทั้งยาผีทั้งผีลุงเสือเห็ด ลุงเสือทำนานาสาวนะคะฝั่งนี้
หน้าดำ
ดำทั้งหมดเลย งามอยู่ข้าวตะเกียวค่ะ
อืมแม่น
ต่างกันอยู่หน้าหวานกับกระเด็นกระยันนะกีฬา
สามให้ว่าครึ่ง คือว่าเคยเขาเจ้า
ไปเราจะเดินลงไปเรื่อยๆ
เขาเจ้าท้องให้ชุด ชุดไรนะ เขาทำให้หน่อย เขาเจ้าอันนี้ให้นี่ให้นี่ ไปแล้วเจอที่ล้อ ข้าวเหนียว
เขาใหญ่อันนี้ยังเขียวๆอยู่นี่ หาแหนงมันเด้อพี่น้องเอ้ยหาแหนงหน่อไม้ มันอยากเนาะอึดอยากแล้วเลยยามมันแล้ว นี่ไง ตัวหนึ่ง มีน้อย เอ๊ะหมด นี่ตัวนี้ โอ้ยบ่ได้เอามีดมา อือ พี่น้องเอ้ย ไปสอมเอา หักเอาอีกก่อน ไปสอมเอาบ้องมัน ตรงนี้มันจะยังชุ่มอยู่ มองหาแหนงมัน มีบ่ยาย
ว่ามันเป็นเหี่ยวจนแก่
โว้นเดี๋ยวได้อยู่ เขาใหญ่อันนี้โอ้ยท่วมหัวเลย
มันจนแก่จนเป็นล่ำแล้ว
หาทั่วอยู่บ่ของงวดที่แล้วจะบ่ได้เอาบ่
บ่ บ่ได้หาได้แล้วมา
งวดที่แล้วจะบ่ได้หา
หาต้นได้น้ำโจหล่อแถวนี้
เออมันขึ้นเหี่ยวหมดแล้ว ไปไปสอบอยู่ห่มบัดนี้ ลืมเอามีดลงไปน้ำพี่น้องเอ้ยอยู่รถ เดี๋ยวไปซ่อมกันก่อนกลับ
เดี๋ยวที่ฝนจะตกเนาะ
อืม
อืมเจ
พอหักเอาหมองบ้องมันไง ได้แกงหนึ่งพี่น้องเอ้ยแกงหลายหลายบ่แซ่บ สอมเอาหมองอ่อนๆมัน หาทั่วหรอบ่คันคู่เขาเนี่ย
ตัวอยู่ มันเป็นเหี่ยวเบิดเนาะแก จนสุดยอด หาก่อนบริหาไปหา
หาแต่หน้าทางใต้พุ่นหน้าสะพายพุ่น
อืม
คันคู่เจ้าของบริหา จนขึ้นเหี่ยวเบิด เดี๋ยวให้ยาพาสอมแม่มันแล้วนะคะเดี๋ยวแอดไปเดินดูอีกรอบหนึงกันเพื่อได้เพิ่ม ก่อนกลับพี่น้องเอ้ยเที่ยวมาก่อนเด้อค่ะยาผ้า
อืมมันห่อนหลายอู้
นี่เด้อค่ะมาดูผลงานเราสองคน แต่พวกแกง
โอ้ ยายไปไป
แกะแล้วเรียบร้อยเหลือนิดนึงเพิ่งหาเพิ่มเมื่อกี้ก็เลยไม่นี่
นั่นนะ ไปได้มามันต้นกระยัง
เออได้แกง แกงเที่ยงแกงบ่าย
ต้มไปวัดนั่น นอม
ไปกลับบ้านกัน
ปาดบ่องมัน เอ้ยมีแต่แกงสองเกี่ยว
พี่มันขึ้นเหี่ยวค่ะพี่น้อง
แกงไว้
มันขึ้นยอดแก่หมดละ นอไรนอไร ไปบ้านนี่เมื่อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเออมันเกิดเหี่ยวบดเนาะ
ป้าแบบนี้โอ้ยมึงอ่ะจะอ่อน
เฮาบ่ได้มาหามันวันอาทิตย์หนึ่งนี่สิพอดีนะเบะ
งออย่าง บ้องมัน ทาคือนี่
วันอาทิตย์หนึ่งเนี่ยวะพอดี
อืม
ไปไปครับครับ
ยังยังมาหาอืม
ครับเอา
ขับรถบอก
เออ
โอ้ มึง
คุณเฮ็ดทำทาคือคือยายพาเอาซ้ำนี่ละค่ะเอฟซีสวัสดีค่ะ
โอ้ยสะออนแหนงน่ะเนาะมีใหม่กอออกสองหนึ่งสามหนึ่ง
บอบอพอแล้วพอแล้วพอแกงแล้ว
มันอยู่กอนี่โอ้